วันนี้เที่ยวดะแคมปิ้งนะครับ เราจะไปกางเต็นท์กันที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ที่ลานกางเต็นท์แห่งใหม่ที่เราเพิ่งรู้จักนะครับ ชื่อว่า route สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับเที่ยวดะเที่ยวยกครัวทัวร์ยกแก๊งนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือเที่ยวดะแคมปิ้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วังน้ำเขียวนะครับ เรามาที่สถานที่กางเต็นท์แห่งใหม่ที่เรามานะครับ เดี๋ยวเรากางเต็นท์ก่อนนะ ลุยเลย ตอนนี้กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่งกันอยู่ เป็นไงแม่ วิวดีไหมวิวดี
อืม
ลมเย็นดีนะ พัดลมเนี่ย <laughs>
<laughs> ใช่มัน
ใช้เวลากางพอสมควรมาถึงประมาณเกือบบ่ายสามมั้งบ่ายสองครึ่งนะ ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้ว ลมก็พอมีแดดยังร้อนอยู่นะครับ เรากางวิดาริโด เอ็กซ์ แอล นี่กางเร็ว แต่มาช้าตรงกลาง tarp เนี่ย
เราใช้เวลาเป็นชั่วโมงกันค่ะ
โอ้โห tarp เนี่ยไม่ได้กางนานๆลืมมันกางยังไง มันต้องลงสมอก่อน จริงๆแล้วลืมไปว่ากางไปแล้วก็อีกคนนึงจับอะเร็วกว่า คือมันจะกะได้ไง แต่ถ้าเราวางสมอไปก่อนมันจะกะยาก หรือไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะๆเลยอะอย่างนั้นอะจะกะได้แล้วค่อยกางเต็นท์ที่หลังอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เรากางเต็นท์ก่อนไง เพราะเต็นท์มันกางง่ายกว่ากางเร็ว ก็กางทั้งวิดาริโด เอ็กซ์ แอล เสร็จแล้ว แล้วก็มากาง เอ็ม เอช หนึ่งร้อยของคุณย่าต่อ ชอบไหมแม่อันเนี้ย
ชอบจ้ะ
ชอบจ้ะ
<laughs> ต้องชอบ
ชอบต้องชอบนะพันห้านะอันเนี้ย
ชอบ
เบาะได้ซื้อมาจากโรงเกลือ มีสองอัน อันเดียวพอไหม
อ๋อ
เออเดี๋ยวเฟือนะ วันนี้เราก็ขับรถ ซี อาร์ วี จี สาม เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศมาให้ชมกันแล้วกันเนาะ นี่อันนี้คือเต็นท์วิดาริโดนะครับที่เรากางกางเสร็จเร็วมาก ด้านหน้าจะเป็นที่สำหรับพับเป็นแบบส่วนตัวได้เห็นไหมครับ กว้างเลย อ๋อ ปึ๊บอันนี้พับเข้ามาได้แล้วสามารถจะเก็บได้นะอันนี้ม้วนเก็บ เห็นไหมม้วนเก็บไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเสาของวิดาริโดที่แถมมานะเป็นเสาแบบสปริง ถอดไม่ได้ เข้ามาก็จะมีมุ้ง นี่อันนี้ของผมเป็นตัวใหม่นะครับ ได้มือสองมา ห้าพันห้าร้อย นะ เอ้ย ห้าพันสามร้อย สิ จากคุณ อ่าชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ละ จากขอนแก่นนะครับ เขาก็รีวิวไปแล้วรอบหนึ่งในเว็บในเน็ตเอ้ยใน YouTube ลองหาดูนะ เนี่ยเสารุ่นใหม่เป็นอลูมิเนียม ด้านในก็ มีซิปสองชั้นเห็นไหมมีซิปทั้งบนและล่างเลย ดีเข้ามากันแมลงตอนนี้เราวาง ที่นอนอินเทคขนาดหกฟุต ใส่ได้แบบเหลือๆเลยเห็นไหมยังเหลือพื้นที่วางของได้อีกเห็นไหมนี่แมงหวี่มันเข้ามา เปิ๊บข้างบนนี้ก็แขวนพัดลมได้ พัดลมนี้เป็นไฟนะของ ไอ ดี โอ Home เย็น เปิดไฟก็สว่างทั่วทั้งเต็นท์เลยแหละ แล้วก็ด้านบนมีรูระบายอากาศด้วยเห็นไหมครับสองชั้นนะเนี่ยระบายด้านนู้นปึ๊บ อืมอันนี้เป็นพื้น พื้นก็ใช้ได้นะหยาบๆหน่อยอืมเขาว่าบางแต่ผมว่าโอเคนะ ก็ใช้ได้ ตัวนี้ก็เปิดได้ด้านข้าง มีที่เปิดสองฝั่งเลยแล้วก็ด้านหลัง นี่ไง เต็นท์ก็มี shelter ด้านหลังเปิดออกไปได้อีกใช้เสา นี่เสานี่ก็ซื้อมาต้นละร้อย สบายๆเออ โงกเงกเหมือนกันนะ <laughs> ต้องดึงเชือกให้ตึงๆหน่อยนะ โอ้ที่นี่ดูวิวดิวิวสวยไหม สวย ว้าวเลยแหละ อืมสบาย ตื่นมาเจอกับวิวแบบนี้สวยๆเห็นไหม เออ ลมเย็นนี่นะลมมาจากทางนี้ ลมจะมาจากทางทิศเหนือนะครับเออ เราก็กางเต็นท์ไปทางทิศตะวันตก แล้วด้านนี้ก็เป็นทิศตะวันออกนะ มีต้นไม้นิดนึงพรุ่งนี้เช้าก็สบายๆพระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้ เราก็มองวิวด้านนี้ โอเค สวยงาม เดี๋ยวตรงส่วนนี้ตอนกลางคืนเราก็จะปิดมันก็จะเป็นห้องนิดนึงให้สำหรับเมเบล เข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ เออแล้วค่อยออกไปเท ดีมากเลย ตรงนี้ก็วางกระเป๋าได้สัมภาระได้นิดหน่อย นี่ไปดูเต็นท์ เอ็ม เอช หนึ่งร้อย ของคุณย่ากัน เคชัวเต็นท์ เอ็ม เอช หนึ่งร้อย ปึ๊บภายในก็กว้างอยู่นะนี่เป็นเต็นท์ขนาดสามคนนะครับมีพัดลมให้คุณย่าตัวหนึ่งเปิดด้านนี้ก็เป็นที่รับลมลมเข้าตรงนี้เป็นมุ้งด้านบนนี้เป็นถุงใส่โทรศัพท์พวกอะไรอย่างนี้ได้โทรศัพท์กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ด้านบนนี้ก็แขวนได้นะแขวนไฟได้ไฟหรือพัดลมอย่างเต็นท์นู้นก็ได้สามารถแขวนได้ถ้าเราลองยกอันนี้มาแขวนเลยไหวไหมเนี่ยนอนนอนอยู่ร่วงใส่หัวเฮ้ยได้นะเนี่ยเฮ้ยแขวนพัดลมเฮ้ยลองลองแขวนดิสรุปแล้ววางไว้ดีกว่าแขวนไม่ได้แขวนยากใช้พัดลมต้องเป็นพัดลมสำหรับแขวนเลยถึงจะแขวนได้พัดลมตัวหนึ่งก็เอาอยู่นะเต็นท์เล็กขนาดนี้มันมีรูระบายอากาศทางด้านหน้าด้วยนี่ไง จะเป็นมุ้งนะ เออมุ้งด้านบนลงสมอไว้หมดแล้วตรงนี้ไว้เปิดรับลมนี่ไงลมกระพือเข้าเลยเข้าตรงนี้เยี่ยมใช้ได้ โอเคแล้วก็มี tarp ของเคชัว tarp ขนาด L นะครับ นี่ไงลักษณะของเราเจ๋งไหม โอ้เจ๋งเลย พื้นที่ของเราเดี๋ยวต้องเอารถไปจอดในที่จอดรถนะครับเขาไม่ให้จอดตรงนี้หรอก ปึ๊บ วิวรอบๆโอ้แดดกำลังแรงเลย โอ้ฝั่งนี้ก็มีแก๊งวิดาดิโดเลยเนี่ย เยอะเลย อืมอันนี้น่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อันนั้นก็ Hexagon ด้านนั้นก็เป็น เคชัว แล้วก็เป็น วิดาดิโดน่าจะเป็น L นะฮะ มันก็เป็นเต็นท์วิดาดิโดนี่เขามากันเป็นแก๊งเลยนะ เออนู่น ที่นี่ก็เป็น โซนโซนที่หนึ่งนะครับเป็นโซนรับวิวภูเขา แล้วก็จะมีโซนนู้นเป็นโซนร่มรื่นอยู่ฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวพาไปชม เดินมาด้านหลังเราก็ตรงนู้นเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นเลย นี่คุณย่าก็มาหลบแดดอยู่ข้างหลัง ตอนนี้แดดค่อนข้างร้อนสี่โมงเย็น ชิลๆที่นี่มากางเต็นท์เหมือนได้มาอยู่สวนดอกไม้ด้วยนะเนี่ยถ้าเป็นหน้าดอกไม้เนี่ยขึ้นเต็มเลย สวยเลย ว้าว ตรงนี้ก็เป็นโซนสวนนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย มีอาหารหลายอย่างนะ ทั้งอาหารตามสั่ง พวกส้มตำก็มีนะ ถ้าใครอยากจะกินส้มตำ แล้วก็มีสวนด้วยนะ สวนตรงนี้สามารถที่จะเก็บพวกผลผลิตเอาไปกินได้นะครับ เอาไปทำอาหารได้ พวกพริกอะไรเงี้ยก็พอมีเขาบอกอยู่เมื่อกี้นี้ ดีเลยอ่ะ ว้าว สวนดอกไม้นี่สวยมากเลย อารมณ์เหมือนเราไปเที่ยวสวนดอกไม้ โอ้โห มาวังน้ำเขียวนี่นะ ต้องสวนดอกไม้อะ นี่ชอบตรงนี้ ชิงช้าเนี่ย ไฮโซมากเลย ถ่ายรูปสวยแน่นอน เราพาเดินอ้อมไปทางนู้น ว้าว เต็นท์นี่สวยมากเลย มินิมอล แคมปิ้งจริงๆ ตอนเย็น บรรยากาศ ดีเลย ร่มไม่ร้อน แดดอุ่นๆ ไงมีคนกางตามตามเราแล้ว ตอนแรกเราจะเลือกตรงนี้ เออ อันนี้เขาจะจุดไหมเนาะ เตรียมฟืนไว้ให้ ดีแล้วเนี่ย ก่อกองไฟถ้าอากาศหนาวมากๆเลยตอนนี้ลานกลางเต็นท์ก็เริ่มเต็มละ อืม นี่รถไฟฟ้า เมื่อกี้สั่งอาหารแล้วเขามาส่ง เดินชิวๆ เราคงเดินกันลานนี้แหละ โอ้ เต็นท์สวยนะเนี่ย เป็นทรงพีระมิดเลยอะ แล้วก็มีทาร์ป ดีงาม เยี่ยมเหรอ เย็นแล้วตอนนี้
ใช่บรรยากาศดีมาก
แดดร่มแล้ว ห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพ่อติดไฟให้
อร่อย
<laughs> เป็นไงคุณย่า
อร่อย
สนุกไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ <laughs> สุกี้เลย นี่ สุกี้ของลืม เนื้อลืม ชีสลืม เฟรนช์ฟรายลืมไก่ทอดลืม
ไม่รู้ว่ายังไม่มาเอาเห็ดของแม่ของแม่มาไอไอไอชาบูอ่ะ
อืม เห็ดชาบูใช่ไหม
อ๋อ ไปไหนก็มีทุกที่
ในตู้น่ะเยอะแยะเลยแช่ข้างไข่
อืม นี่ แต่นี่ก็เหลือเฟืออยู่ นี่ก็กินให้หมดก่อน
ใช่ ต้อง
เพียบเลยอ่ะ ลานสวยเลยคนกำลังออกมาถ่ายรูปกันเลยสาวๆก็เริ่มมาถ่ายรูปกันเริ่มเดินสำรวจกันชิลๆอากาศดีแล้วตอนนี้เดินเล่นเหมาะเดี๋ยวสักแป๊บนึงเราต้องเอารถไปจอดละ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเก้านาทีแล้วนะครับบรรยากาศตอนช่วงเช้า มีน้ำค้างลงหนามากเลยมองไปไกลๆก็จะเห็นหมอกเลยนะครับโอ้ หมอกรอบๆเลยเนี่ยแม่ตื่นมาแล้ว วันนี้ตื่นเช้ากัน ตื่นเช้ากันหมดเลย โอ้โหของทุกอย่างนี่เปียกหมดนะฮะ นี่ถ้าเราดูภายในนี้เปียกน้ำค้างหมดเลยน้ำค้างลงแรงมาก ย่าเปิดเต็นท์ทิ้งไว้เลย แล้วก็เดินไป ข้างใน แห้งเลยนะของย่า ย่าไม่ค่อยจะปิดแบบ ไฟก็เปิดทิ้งไว้ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกแต่ชาร์จใหม่ได้ ทะเลหมอก
ขาวเลยมาทะเลหมอก
อืม โอ้ ชุ่มฉ่ำมากเลย อย่างกับฝนตก
เอาหมวกใส่ให้ลูกนะในหมวกอ่ะ
มีเหรอ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเขาจะนอนก่อน ขาวไปหมดเลยนะฮะ รถฮะ นี่ อย่างนี้ยังสวย โอ้ อืม ดีจัง ตื่นมาแล้วเจอแบบนี้ ฟินกันนะฮะ ว้าว เต็นท์ใหม่เราเปียกหมด ต้องตื่นมาสูดอากาศนะ อืม เยี่ยม ว้าว ทริปนี้เมเบลตื่นเช้า ชอบไหม
เที่ยว
อืม อากาศดีไหม
กะอีสิ
อากาศดีสิ อืม ที่ไหนเนี่ย
กางเต็นท์
ที่กางเต็นท์วังน้ำเขียว route สามศูนย์หกศูนย์ นี่ คุณย่าเดินมาแล้วนุ่นย่าเดินมาแล้ว ไปถึงไหมห้องน้ำ อืม นึกว่าไปไม่สำเร็จ เอาเข้ามานั่งข้างในเนี่ย แม่เบลออกมาดูสวนดอกไม้ตอนเช้าๆเลย นี่หลายครั้งแล้วที่พ่อพยายามจะเอามารถเข็นคันนี้ แต่ว่าเอามาไม่ได้เพราะว่ารถมันเต็ม คราวนี้เราได้พัดลมอันใหม่แล้วก็โต๊ะ พับอันใหม่ ก็เลยมีพื้นที่เหลือ เอารถเข็นคันนี้มาได้ก็เข็นแม่เบลพาเดินเล่นได้ด้วย ว้าว มาที่นี่เหมือนเราได้ มาสวนดอกไม้ตอนเช้าเลยนะครับ นี่บรรยากาศดีมากเลยอะ happy เลย นี่นี่คือห้องน้ำของที่นี่นะครับ ข้างใน ก่อนจะเข้าเนี่ยต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะ แล้วก็มีพวกซิงค์ล้างจานล้างหน้า พวกถังขยะ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย <coughs> มีห้องน้ำห้องอาบน้ำสามห้อง แล้วก็มีห้อง สุขาสามห้องนะครับ เป็นแบบนั่งชักโครกนะ ชิลเลย นี่โซนนี้เขาเรียกว่าโซน ร่มรื่นนะครับ เป็นโซนแบบร่มไม้ จำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าโซนอะไรนะ แต่เป็นอีกโซนหนึ่งที่ว่าร่มรื่นตลอดทั้งวันนะครับ เพราะว่ามันเป็น โซนที่ต้นไม้อยู่ติดๆกันเลยอ่ะ แล้วก็มีที่นั่ง มีบ่อน้ำนะ เอออนาคตก็อาจจะทำให้มีพายเรือได้ก็เป็นได้นะ แน่นอนว่าทุกๆสวนเนี่ยจะมีพวก ต้นไม้ประดับตลอดเลยนะ สวยงามมากๆเลย เฮ้ย ตรงนี้ก็ไม่เลวนะเนี่ย ตอนแรกเราจะเลือกตรงนี้อ่ะ สามารถจอดรถตรงนี้ได้เลยนะ จะมีโซนริม อ่า ริมเขาโซนเดียวที่จะต้องย้ายมาจอดที่ลานจอดรถนะ แต่ถ้าเป็นโซนเนี้ย โซนป่าเนี่ย จอดได้เลย กลางตรงไหนจอดตรงนั้นได้เลย ชิลอ่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นเหมือนทางน้ำไหลเลยอ่ะ เออ ใช่นี่ไง มีที่ มีท่อน้ำไหลไปตรงนู้น ลงนู่นเลย ลงบ่อไปเลย เฮ้ย อ๋อ มาสิ มาดูน้ำใกล้ๆ ไม่เบลอยากดูน้ำใกล้ๆเหรอ นี่ไงลูก <coughs> อันนี้เป็นท่อน้ำเห็นไหม นี่ไง เนี่ยท่อน้ำเนี่ย แต่ตอนนี้น้ำเขาแห้ง น้ำไม่ไหล อืม แห้งเลยเห็นไหม เดี๋ยวพ่อพาไปฝั่งนู้นแล้วกัน ไปดูไหม ไปดู ไปดูน้ำปะ ชอบดูน้ำเหรอ เอาไปไป อยากรู้อยากเห็นไปดูกัน เฮ้ย ตรงนี้เหมือนเขามีจุดกองไฟเมื่อคืนเลยอ่ะ ดีอ่ะ อืม เฮ้ย เบลก็นั่งชิลอยู่ตรงนี้ โอ้ ชิลเลยนะลูกนะ ตรงนี้เป็นโซนที่นั่งอ่ะ ดีอ่ะ เห็นไหม ตรงนี้จะต่ำกว่าข้างด้านนู้น ขึ้นไปก็เป็นเนินเขา ว้าว สวยงามเลยอ่ะ สวยอ่ะ อืม เรามาที่นี่นี่พูดคำว่าสวยประมาณ สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งเลยนะ ปึ๊บ โซนนั้นก็มีเปลที่ผูกเอาไว้ให้ด้วยอ่ะ เนี่ย มีเปลของที่นี่ผูกทิ้งไว้ให้เลย ใช้บริการได้เลย ที่นี่มีหลายอย่างนะ น้ำหงน้ำหอม ตามห้องน้ำก็ใส่ไว้ให้ แสดงว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะครับ นั่นไงน้ำ โอ
น้ำอ้ยู่ไหนอะ
น้ำมันอยู่ในแอ่งนั่นไงลูก เห็นไหม เป็นน้ำ เป็นบ่อน้ำข้างล่างลูก บ่อน้ำ นู่นก็เป็นเนินเขา ฝั่งนู้นเนินเขา เห็นไหม แล้วก็เนินเขามีดอกไม้ด้วย ว้าว นู่นเขาพาหมามาเดินเล่นด้วยดูดิ ที่นี่ให้พาหมาเข้ามาได้เลยนะ ใครแบบ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วอยากพามาผ่อนคลายเนี่ย พามาได้เลย เออ แต่ก็ต้องดูแลพวกอุจจาระแล้วก็การผูกให้ดีๆนะ หลุดไปกัดคนอื่นไม่ได้นะ
ตอนนี้ครับน้ำอยู่ไหน
โอเค และที่นี่ก็คือ route สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ วังน้ำเขียวนะ จังหวัดนครราชสีมา ค่ากางเต็นท์คนละ สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็สามารถเลือกกางได้ตามสบายเลย มีน้ำแข็งบริการนะ ยี่สิบ บาท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ตักฟรี แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มบริการทั้งหมดนะครับ อืม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจตาตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย <laughs> เป็นไงแม่ ชอบไหมอือฮึ
ย่าเปิดเตาแก๊สผิงไฟแล้วแม่
อ้าวเหรอ เปิดเตาแก๊สผิงไฟแล้วเหรอ หนาวเหรอ
ใช่แทนที่เขาจะเอาเดินมา
อืม อืม ยาหนาว ไมเบลหนาวไหม
ไม่ไม่หนาว
ไม่หนาว ไมเบลชอบอยู่แล้วเนาะ อากาศเย็นๆน่ะ
เออชอบอากาศหนาวค่ะ
สบายสบายเลยใช่ไหมลูก
ใช่ไหมสบายไหมคะ
อื
สบาย
ม
อากาศดีไหมคะ
ก็ดีสิ
อืม อากาศดี
อากาศดีค่ะ
เราได้เต็นท์ใหม่ใช่ไหม
ได้เต็นใหม่
ชอบไหมเต็นท์ใหม่
ชอบ
ชอบ เต็นท์ใหม่เย็นสบายไหม
เต็นใหม่เย็นสบายดิ
โอ้โห ไม่ร้อนเลย เต็นท์เก่าร้อนเนาะ เต็นท์เก่าร้อนไหม
เป็นเขาร้อนนี่
โอ้โห เด็กไม่โกหกเห็นไหม
กำลังนึกอยู่เต็นท์เก่าอันไหน
ชอบเลย เต็นท์ใหญ่ๆอ่ะ อันนั้นอ่ะ สองห้องอ่ะ อืม อภินัท สี่จุดหนึ่ง อ่ะ <laughs> ไม่ไหว นอนไม่ได้จริง มันต้องแบบอากาศเย็นๆเลยเนาะ อย่างว่าเขาเป็นเต็นท์ของพวกฝรั่งอ่ะ ฝรั่งเขาแบบเมืองหนาวใช่ไหม ผ้ามันก็เลยหนา ลมเข้ายาก ใช่ เอ้ย บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
ปิดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คราวหน้าก็จะ
ให้ฝากอุ้ม
ได้สิ
ดูดิอันนี้เปเขาให้นั่งได้เนี่ยเปเขา
ใช่ใช่ คราวหน้าเที่ยวดะแคมปิ้งเราจะไปแคมปิ้งกันที่ไหนนะครับ ก็กดตามมาได้เลยนะ แล้วเจอกันเรื่อยๆนะ ไม่กดก็ได้ดูเฉยๆก็ไม่ว่า เว้ย
ไหนทำตาไงทำตาไงทำตาไงให้พ่อดิหลอกพ่อ
เว้ย เออเทคนิคไหม เว้ย เออเทคนิคใหม่ พอแล้วลูก โอ้โห อืม อ่า ถ่ายรูป เออ กอดกอดกัน กอดกัน อืม เออคือเออคือเออคือปึ้ง แม่ทำกับข้าว ทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะผัดมาม่าของที่เหลือๆจากชาบูนะคะ อันนี้หมูก็เหลือ เต้าหู้เหลือ
อืม
แล้วก็มาม่าเราไม่ได้กินเราก็มาผัดตอนเช้าซะเลย
อืม ดีมาก
อืม
อันนี้อะไร ไข่ต้ม นี่ต้มยัง
ไข่ ยังไม่ได้ต้มค่ะ อันนี้ต้มแล้ว
อ๋อ
อันนี้ไข่ต้ม มีปูอัดไว้ให้เบล
อืมอันนี้ต้มแล้ว
ใช่ อันนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาผัดมาม่าไง ใส่ไข่ไง
อ๋อนี่เตรียมเครื่องไว้นี่นะ
ใช่ไหม ใช
อือ่ หือ
เออ อืม ดูเต้าหู้เราเห็นป่ะ ก็ยังดูดีอยู่เลยเห็นไหม
อืม
อืม พอทอดแล้วก็กินได้
อืม
เฮ้ย
ย่าเป็นไร
ไม่เป็นไร
เศร้าย่าเศร้าทำไม
เป็นคน
เป็นคน <laughs> อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
อากาศเย็น ใช่แล้ว ลองกินได้เลย
ไหนหน้าตาไง
หน้าตาเป็นอย่างนี้ไง มีเต้าหู้ทอดด้วยเห็นไหมเกาหลี
โอ้โหเนี่ยเหรอ
ใช่ ดูสิ
เออว่ะแดงๆเกาหลีเลย
อืมใช่เห็นป่ะ
เผ็ดเผ็ด
อืมอ่ะ
อืมนี่ย่าทำอ่ะเนี้ย
อืม ใช่ ขนมปังย่าทำ
อืมย่าทำขนมปังปิ้งอืม
เบลปะ
ไหนของแม่เบลอันไหน
ของเบเบลอันไหน
นี่เหรอของแม่เบลเหรอโอ้โหกินเองได้ไหมเนี่ย
ได้แล้ว บอกจิ้มซอส ไข่อร่อย
อือหือ
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่ route สามศูนย์หกศูนย์ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เป็นลานกางเต็นท์แห่งใหม่นะครับ ที่มีทั้งลานกางเต็นท์ให้เลือกมากมาย แล้วก็มีดอกไม้ให้ชมด้วยนะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่นะครับ แล้วก็มีผักสวนครัวไว้ให้เด็ดด้วยนะ อีกอย่างนึงนะครับ ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากๆเลยนะครับ ถ้าใครหาสถานที่เย็นๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆนะครับ เหมือนได้กางเต็นท์อยู่ในสวนดอกไม้ก็แนะนำนะครับที่ route สามศูนย์หกศูนย์ อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ